ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวช่างไฟฟ้าโรงตู้ทุกคนครับ ผมอยากจะถามว่าเบรกเกอร์ที่ดี ติดตั้งง่ายใช้งานง่ายมีไหมมีไหมครับ
มีข่าวดีมาบอกครับพี่น้องครับเบรกเกอร์น้องใหม่ EasyPact EZS ของชไนเดอร์เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาครับ
ดีไหมดีไหมดีไหม
ดี มี3ง่ายด้วยนะ เลือกใช้ง่าย ติดตั้งง่าย ใช้งานง่าย โอ้โห ใช้งานง่ายจนใครๆก็ยกนิ้วให้เลยนะ รุ่นประหยัดได้ยังก็ใจสั่งมาเลยนะฮะ ใช้แล้วไม่ต้องห่วงฉัน แม้วันที่ฝนตกที่หน้าต่าง ไม่ต้องอมพระมาพูดก็เชื่อฮะ อย่าลืมไปใช้งานกันฮะ กับเบเกอร์น้องใหม่ EasyPact EZS ของ Schneider หาซื้อได้ที่ร้านไฟฟ้าทั่วประเทศ และทางออนไลน์นะจ๊ะ
ยังไม่จบนะครับ
ขอย้ำชัดๆอีกครั้งว่าเบเกอร์ EasyPact EZS เลือกใช้ง่าย
ติดตั้งง่าย
ใช้งานง่าย
ง่ายจนใครๆก็ยกนิ้วให้